กลุ่มประมงพื้นบ้านที่บ้านเกาะลอยตำบลทุ่งใสอำเภอสิชลผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยความร่วมมือร่วมใจและกำลังใจจากภายนอกติดตามวิถีประมงพื้นบ้านเกาะลอยในรายงานชุดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมวิถีใหม่โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ
โรงเรือนโครงการธนาคารปูม้าคือหนึ่งในความภูมิใจที่เครือข่ายประมงพื้นบ้านบ้านเกาะลอยตำบลทุ่งใสอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้เงินจากโครงการหมุนเวียนเครื่องมือทำประมงในช่วงโควิด สิบเก้า มาก่อสร้างเพื่อเป็นพื้นที่ปรึกษาหารือของกลุ่ม ระหว่างสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านเกาะลอยได้รับทุนสนับสนุนจากภายนอกเพื่อมาดำเนินโครงการกองทุนเครื่องมือประมงโดยนำเงินไปซื้อเครื่องมือประมงพื้นบ้านที่ถูกกฎหมายให้สมาชิกยืมไปประกอบอาชีพแล้วผ่อนชำระคืนให้กลุ่ม
ทางกลุ่มเราจะทำการเก็บกลับแต่ผ่อนเดือนละสามร้อย สามสิบบาท ต่อละเดือนคือคือจะผ่อนผ่อนกลับกลับเข้าในกลับเข้าในกลุ่มค่ะเข้าบัญชีธนาคารแล้วทีนี้ทำต่อด้วยต่อเนื่องก็เวลามีอะไรเราก็ประชุมกัน มาได้ต่อเติมอาคารจากอาคารด้านล่างมาต่อเติมใหม่อีกครั้งนะคะของของงบประมาณนั้น พอเริ่มได้เริ่มตั้งกลุ่มได้จดทะเบียนเป็นประมงพื้นบ้านเรียบร้อยก็เริ่มชักชวนกันออม ออมออมเงินเดือนละหนึ่งร้อยบาทเก็บกันตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งปีกับสิบเดือนจะอยู่กันเงินเก็บจะอยู่กันคนที่ สองพันสองร้อย บาทค่ะ
ประมงพื้นบ้านบ้านเกาะลอยประกอบอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เลือกจับสัตว์น้ำด้วยขนาดตาอวนที่ไม่ผิดกฎหมาย ร่วมรักษาทรัพยากรทางทะเลให้ยั่งยืนด้วยการใช้ตาอวนตามกฎหมายไม่ทำลายสัตว์น้ำวัยอ่อน
ว่าอวนที่เรา ที่เราเอามาวางก็ได้มาตรฐานที่ตามที่ว่าที่เขาต้องการ ไอ้ตาที่ตาได้จะไม่มีเมื่อนวลปูนี่จะเป็นสี่นิ้วว่าสี่นิ้วครึ่ง ครับสามนิ้วนี่จะไม่ค่อยใช้เพราะว่ามันจะติดปูขนาดเล็กมาก ในที่มันจะเป็นสี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งมากถ้าอวนปลาก็เป็นนิ้วเจ็ดตับเป็ด ครับแค่แค่สองนิ้วไปแล้วอวนปลาครับ นั่นแหละเป็นปลาเล็กจะไม่ค่อยติด
นอกจากความพยายามทำประมงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วโครงการธนาคารปูม้าคือแหล่งสร้างรายได้ที่แท้จริง หลังจากชาวประมงพื้นบ้านที่นี่นำปูไข่นอกกระดองมาเลี้ยงไว้ให้ฟักไข่จนได้ลูกปูเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ทะเล
อวนปูนี่ได้ทำงานกัน ทั้งปีเลย แต่ได้กันก็ว่าเราได้แต่หน้าคืนเนี่ยมาสักเดือนว่าว่านี่ก็เราจะไปตั้งอวนปูกันแต่ตอนนี้ เราจะได้ทุกทุกเดือนเลยปูนี่จะมีทุกเดือนเลยคิดกับมาร์กนะแต่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดินกว่ากัน
จากที่ไม่มีปู เราต้องขายอวนปู เราเราไม่มีปูที่จะวาง พอเรามาทำกิจกรรม มันมีปูให้เราวางค่ะ มันมีมันมีสัตว์เพิ่มขึ้น เพิ่มเพิ่มจำนวนสัตว์น้ำเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนปลา เราทำซังบ้านปลา ปลาเล็กปลาน้อยก็เข้ามาวางไข่เป็นที่หลบภัยของเขา และทีนี้เวลาถึงฤดูกาลที่เขาจะออกหากิน เราก็มีรายได้เพิ่มอีกค่ะ เราทำได้จากไม่มีปลาให้เราวางก็มีปลาค่ะ เฉลี่ยได้จากปลาทูปีนี้ที่ว่าได้กันมาก
แผนงานพึ่งตนเองของชาวประมงพื้นบ้านที่นี่ในระยะต่อไป คือพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผลผลิตของประมงพื้นบ้าน ทั้งกุ้ง ปูและปลา เพื่อเพิ่มรายได้ จัดตั้งสหกรณ์กลุ่มประมงพื้นบ้านบ้านเกาะลอย เพื่อขายเครื่องมือประมง และสินค้าที่จำเป็นในการประกอบอาชีพ ให้กับสมาชิกและคนในชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่กลุ่ม และลดภาระค่าใช้จ่ายของคนในชุมชน